เงื่อนงำ เคสแปลก น้องจีน่า จากเหตุการณ์การหายตัวไปของน้องจีน่า เด็กน้อยวัย 1 ขวบกับอีก 11 เดือน ขณะที่ช่วงเย็นของวันที่ 5 กันยายน 2564 ขณะที่น้องจีน่านั้นเล่นอยู่กับแมวอยู่ที่หน้าบ้าน ในพื้นที่ที่บ้านห้วยฝักดาบ ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ต่างระดมการค้นหาทั้งภาคพื้นดิน ทางน้ำ ทางอากาศ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2564 ได้พบตัวน้องจีน่าอย่างปลอดภัย ที่กระท่อมในสวน ไม่พบอาหาร พบเพียงขวดบรรจุคล้ายนม เบื้องต้น นายอาผะหรือเสี่ยว เพื่อนบ้าน ก็ได้รับสารภาพว่า เป็นคนนำน้องจีน่าไปทิ้งหน้าถ้ำ อ้างว่าทำไปเพื่อถวายเจ้าป่าเจ้าเขา ทางด้านมูลนิธิกระจกเงา ได้โพสต์ระบุ 10 ข้อเท็จจริง และข้อสังเกต กรณีการพบตัวน้องจีน่าดังนี้ 1. เด็กหายตัวออกจากบ้านไปนาน 2 วันกับ 18 ชั่วโมง 2. บ้านเด็กอยู่ห่างจากจุดเพิงพักที่พบตัวประมาณ 500 เมตร เป็นเส้นทางพื้นราบประมาณ 270 เมตร และเป็นเส้นทางเขาลักษณะสูงชันประมาณ 230 เมตร 3. ลักษณะเส้นทางสำหรับเด็กอายุ 1 ขวบ 11 เดือน ไม่สามารถเดินมาได้เองตามลำพัง 4. เด็กวัย 1 ขวบ 11 เดือน น่าจะไม่นอนนิ่ง ๆ เฉย ๆ ในเพิงพัก ขนาด 2.5 คูณ 2.5 เมตร ได้เกือบตลอด 3 วันตามลำพัง 5. ลักษณะเพิงพักบนภูเขาที่พบเด็ก มีพนังพิงทำด้วยไม้ ไม่มีรั้วรอบขอบชิด ไม่มีประตู สร้างบนภูเขาสูงชัน เด็กวัยกำลังซุกซน และไม่อยู่นิ่ง ถ้าเด็กออกมาจากเพิงพัก มีความเสี่ยงสูงที่จะลื่นตกเขาในทางลาดชัน 6. จุดที่พบเด็กเป็นเส้นทางธรรมชาติ ถนนเป็นดินลูกรัง และเป็นถนนทางตัน ไม่ใช่ทางสัญจรของบุคคลภายนอก ผู้ก่อเหตุต้องรู้จักเส้นทางเป็นอย่างดี 7. หมู่บ้านตั้งอยู่ไกลจากถนนใหญ่ 10 กิโลเมตร เส้นทางเป็นถนนคอนกรีตและลาดยางตลอดทั้งเส้น เส้นทางส่วนใหญ่ค่อนข้างเปลี่ยว มีบ้านคนน้อย หากเลือกจะพาเด็กออกนอกพื้นที่ สามารถทำได้โดยง่าย 8. ไม่พบข้อมูลการลักพาตัวเด็กเพื่อบูชายัญในประเทศไทย 9. การลักพาตัวเด็กในประเทศไทย ส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อกระทำทางเพศ เพื่อความเสน่หาเอาไปเลี้ยงดู เพื่อเอาไปเร่ร่อน ขอทาน โดยไม่ใช่ลักษณะของกลุ่มแก๊งค้ามนุษย์ ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมเร่ร่อน ขอทานอยู่มาก่อนแล้ว และการสร้างสถานการณ์โดยคนในครอบครัว หรือบุคคลที่รู้จัก หรือมีความขัดแย้งกับคนในครอบครัว 10. กรณีการหายตัวไปของน้องจีน่า อาจมีข้อเท็จจริงอื่นที่ยังไม่ปรากฏในตอนนี้ ทางด้านนายสรรพสิทธิ์ คุมประพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิเด็ก ให้ความเห็นว่า มองเป็น 3 ประเด็น ประเด็นแรก คือการดูแลเด็กอาจจะไม่ใกล้ชิด เพราะเด็กไม่เกิน 3 ขวบ การดูแลควรจะต้องมองเห็นในระยะมือเอื้อมถึง เพราะอาจจะได้รับอันตรายได้ ประเด็นที่ 2 เรื่องการกระทำความผิด ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 อย่างคือ พรากเด็กไม่เกิน 15 ปี ไปจากผู้ปกครอง การทิ้งเด็กอายุ 9 ปี ไว้ในสถานที่ที่ไม่มีคนดูแล รวมถึงการลักพาตัวเด็ก สิ่งสำคัญคือผลกระทบทางร่างกายเด็ก คือไม่ได้รับประทานอาหาร ดื่มน้ำเกิน 50 ชั่วโมง ก่อให้เกิดความทรมานต่อเด็ก ค่อนข้างร้ายแรง ความถึงด้านจิตใจ เด็กอาจจะไม่สนใจว่าพ่อแม่อยู่หรือไม่ ทำให้เด็กเดินไปไหนมาไหนตามลำพัง ซึ่งกรณีการลักพาตัวเด็ก เพื่อที่จะนำไปลักลอบขายต่อในต่างประเทศ ปัจจุบันไม่พบ และไม่พบมานาน 5-6 ปีแล้ว เท่าที่ทราบ ขบวนการลักษณะแบบนี้ เฉพาะต้นทุนราคาเด็ก เริ่มต้นที่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ปัจจุบันจึงมีการใช้เทคโนโลยี หรือที่เรียกว่าการอุ้มบุญมากกว่า หากเทียบเคียงกับกรณีของน้องชมพู่ที่เกิดขึ้นล่าสุดนั้น มีความใกล้เคียงกัน เพราะจะมีการนำตัวเด็กไปทำเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ทำพิธี ไม่ได้มีการแสวงหาผลประโยชน์ทางการค้า แต่คดีของน้องชมพู่มีผู้ต้องหามากกว่า1คน แต่คดีของน้องจีน่า ข้อมูลที่ทราบยังมีเพียง1คน และอาจจะมีการกระทำไปเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ส่วนน้องจีน่าหลังจากนี้ต้องมีวิธีการดูแลสภาพจิตใจเด็กต่อไป คือการบำบัดฟื้นฟู เพราะเด็กจะมีอาการหวาดกลัว ไม่มั่นคงในจิตใจ และความทุกข์มาก การกำหนดระยะปลอดภัยของตัวเด็ก และความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับพ่อแม่ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เพราะมองว่าไม่มั่นคง เด็กไม่สนใจผู้ปกครอง จำเป็นจะต้องฟื้นฟูให้ผู้ปกครองเอาใจใส่เด็ก ให้สอดคล้องกับอายุของเด็ก และตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของเด็ก อย่างสม่ำเสมอ และทันท่วงที หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ